ครับวันนี้เรามาที่ตลาดห้วยวังนองนะครับ วันนี้เราจะมาดูที่อินดี้เครปสาขา2นะครับ ครับเรามาดูในส่วนของเครปนะครับ
เอาอะไรของตุ๊กตาเต็มโต๊ะเธอเต็มที่นอนหมด
โอเคครับ
ตรงนี้ค่ะ
ก็มีหลากหลายไส้นะครับมีหลากหลายไส้ให้เด็กๆได้เลือกครับแล้วก็ท็อปปิ้งก็เยอะเหลือเกินครับนี่ครับ ลูกพีชเลือกนิวเทลล่าแล้วก็เม็ดสีนะครับแป้ง
จะเอาอะไร
charcoal หรือวานิลาครับ โอ้มีแป้ง rainbow ด้วยนะครับ
ตัวท็อปปิ้ง
ไม่ทำไส้ก่อน
นี่ครับ
นูเทลล่าอะไรเอานูเทลล่ากับอะไร
ดูด้วยกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ไส้มาแล้วนะครับ
นมนี่น่ะมันลาดเลย
ทุกวันนี้ทำง่ายครับมีตัวจับหมุนให้ด้วยนะครับนี่ครับใส่สีหลากสีเป็น rainbow นะครับ
จะเอาแบบไหน
ว้าวสวยงามมากเลยแต่ไม่เต็มครับ ขาดอีกต่างหาก <laughs> ผ่านครับตัวนี้ครับเอาไหมครับ นี่ครับ
เพื่อนจะเอาเล่นโบคือกันค่ะรับไม่ความหมายคือไส้หนูจะเอาอะไรเป็นเยลลี่เป็นอะไร
ก็แก้ไขได้ครับไม่มีปัญหาครับปะได้ครับเพราะว่า
นูเทลล่า
บางทีก็ต้องมีการพักเตาก็อาจจะยังไม่ร้อนเท่าที่ควรนะครับ
เอานูเทลล่า นูเทลล่า
โป้
มานะ
โป้โป้
เตาหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันครับ
ถ้าจะแบบนี้ไหมล่ะ นี่ นี่เห็นไหมนี่ นูเทลล่าลูกเกด
ก็มาดูกันยาวๆไปเลยนะครับ
ท่านไม่กินเหรอ
ราคาเริ่มต้นแป้ง20 บาทนะครับแล้วก็เลือกไส้ได้นะครับ
ก็เรนโบว์มันเป็นแป้ง
เลือกไส้ได้นะครับ
นูเทลล่ากับเม็ดสีนะคะเอาแป้งเรนโบว์นะลูก
เอาละครับทีนี้ก็เป็น
ไม่
ชิ้นที่2นะครับ
นี่แม่จะเอาแมวคืน ต้องเห็นแมวนี่ล่ะ
2เติมแป้งลงไป
ของอันนั้นนะของหนู
จากนั้นก็ใส่แป้งสีลงไปด้วยครับ 2 สีครับชมพูและก็สีฟ้าสีน้ำเงิน
แล้วรู้ได้ยังไงเติมไม่ได้เธอก็เอา ไอ้ซันไลเข้าไป
หนูก็
ครับ
ใส่
ทำแล้วมันก็ทำไม่ได้แล้ว
เต็มๆครับตอนนี้แผ่นเต็มมากครับนี
อย่ามายืนหน้าดำ
่
ตาโปน
แล้วก็จะมาดูในส่วนของการใส่ไส้นะครับ
พัตตี้ดูปลา พัตตี้เห็นปลาไหม
ทำไมอ่ะ
ปลาตาโปน
ห่วงอยู่
ต่อไปก็ใส่เนยลงไปครับ
ใส่เลยทุกอันเลยนะแม่ก็สี่คนเลยเก้าอี้เนี่ย
ใส่เนยเพิ่มความหอมครับตัวนี้เนยเค็ม
แม่เก้าอี้เขาสี่คนเลย แม่เก้าอี้เขาสี่คน
ไม่เอาครับแม่ไม่นั่ง
เก้าอี้
ย่อยย่อยย่อย
รอกัน
ตามด้วยนิวเทลล่านะครับตอนนี้ ไส้ละ15ครับถ้าเป็นนิวเทลล่า15 บาทนะครับ
ไปแล้วเป็น35ใช่ไหม ความหมาย
อันนี้15 บาทนะครับ
มันไม่กล้ามเลย
ได้กลิ่นหอมแล้วครับกลิ่นหอมของนิวเทลล่ามาแล้วนะครับ
ตอนนี้กลิ่นทะลุจอครับ
กลิ่นทะลุจอครับถ้าเป็นแบบ 4D นี่ท่านจะได้มีน้ำลายไหลออกมาแล้วครับ เด็กๆชอบครับนิวเทลล่าเป็นสิ่งที่เด็กๆชอบมากเลยนะครับ
สองมือนูเทลล่าเบิด
แล้วก็ตามด้วยเม็ดสีนะครับ นี่ครับเม็ดสี5บาทครับ5บาทครับ แล้วก็มีซอสในการราดได้ด้วยนะครับนี่ครับ หลากหลายครับช็อกโกแลตนิว
หมู
ร่า
ใหญ่กับน้องกินคือกันเป๊ะ
เด็กๆชอบครับ แล้วก็ราดซอสช็อกโกแลตครับตัวนี้แถมฟรีนะครับตัวนี้แถมฟรี มีนมสดด้วยนะครับช็อกโกแลตวานิลา แล้วก็นมสด
ข้างในก็ช็อกโกแลตนม
นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้หลากหลายสีครับ แผ่นใหญ่มากๆครับตัวนี้สงวนราคาอยู่ที่
40 บาท
40 บาทนะครับโอ้แผ่นใหญ่จริงๆครับ กรอบๆนะครับตัวนี้ต้องรอกรอบๆใส่ถุงไหม
ใส่
ถูกไหมลูก
ใส่ถุงไว้ด้วยนะครับ
เพื่อนรถ
หนูจะไปวางให้มันกรอบๆไว้
ระวังร้อนนะลูก
จากนั้นก็อีกชิ้นหนึ่งครับ
อันนี้เป็นนมข้นช็อกโกแลตนะจ๊ะใส่เม็ดสีกับมาร์ชเมลโล่ใช่ไหมจ๊ะ
พัดติกินเยลลี่สีกับเยลลี่
ไม่สีแล้วค่ะมีสอง
อ๋อเยลลี่เยลลี่ใส่ไหมคะ
ใส่อยู่บอกว่าเยลลี่
ใส่
ใส่มันมีไมโลด้วยเหรอ อัน
โปรยเม็ดสีตัวนี้5บาทนะครับโปรยเม็ดสีครับ
ไอ้ผงคืออะไร
5บาท
อันไหนลูกอันนี้นูเทลล่า
อ๋อต่อไปก็เยลลี่
เยลลี่ใส่อยู่ใช่ไหม
เยลลี่ใส่ด้วยนะครับ เยลลี่เท่าไหร่นะครับตัวนี้
5 บาทจ้ะ
5บาทแล้วครับเพิ่มอีก5บาท
เนี่ย
มัสเมลโล่ด้วยใช่ไหมครับมัสเมลโล่กี่บาทนะครับ
มาร์ชเมลโล่10ใส่ด้วยไหมจ๊ะ
ใส่ไหมลูกมัสเมลโล่
บ่ต้องใส่ดอกมันหลายแล้วนะ
ไม่ต้องใส่นะครับพอแล้วครับเยอะไปเดี๋ยวจะร่วงหล่นทิ้งเฉยๆครับ
สิเหีย มันสิเหียในรถเจ้าอีกเบิ่งรถ
ตอนนี้สรุปราคาอยู่ที่
4
45 บาทนะครับตอนนี้ครับ สั่งทีหลังได้เยอะกว่า <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับนี่ครับ
สงสัยว่าน้องใส่ทีหลัง
เด็กๆก็ชอบครับในส่วนของนิวเทลล่าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานนะครับ ร้านอินดี้เครปสาขา2ห้วยวังนองนะครับหลากหลายไส้หลากหลายหน้าครับ
ได้แล้วลูกเป็น85จ้ะ